อืม
รอให้มันเต็มก่อน
เอาเนาะ
ยายแม่บุญหลาย
อืม
สวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้มาซิมมาซิม
ยังไม่มีเกมตอนนี้เพราะว่าต้องโหลด iOS มันก่อน
อันอบโอ่งให้แน่เนาะ อบปลาอบโอ่ง
มันไม่ได้มันต้องมันกำลังโหลด
ปลาอบโอ่ง
นี่นี่นี่ปลาอบโอ่งเอาซิมเบิ้งซิมเบิ้ง
อยู่ มันกำลังโหลดอยู่
ยายยาย
เกม
เป็นยังไงปลาอบโอ่งผู้จัดการหัวใจเกษตร
ถ้าเรากดเนี่ยมันก็ไม่มีเกมเล่น เพราะว่ามันยังโหลดไม่ได้
มันสิแสบบ่
อืม
เอาเป็นยังไงให้คะแนนเนี่ย
อืม อร่อยอร่อย
อร่อยบ่
อืมอร่อย
หรือจะดู YouTube รอเอาดู
อ๋อเต็มสิบให้เท่าไหร่อ่ะ
YouTube รอไป
อืม เต็มคะแนนเต็ม
ดู YouTube รอ
ให้สิบโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้แป๊บนึง
เข้าท่าเลยแสบ
อืม
อย่าเพิ่ง
พอนี้
เอาผักมาพัน
เอาผักมาพันเนาะ
อืม
อ๋อ
ผักบัวผักอืม
น้ำจิ้มบ่
โหอะไร
อืมน้ำจิ้มมาจิ้ม
น้ำจิ้มบ่ โอ้
อร่อย
อ่าไก่เดะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินอีก
ไก่เดะน่อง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 
น่องไก่
พิมพ์พิมพ์ว่าอะไรดูเลย
นี่เดะน่องไก่
น่องไก่ก็มีรสหอม
อันนี้เอาซิมเบิ้งซิมเบิ้งอันนี้ตัดมาให้แล้ว
ดูว่าอะไร
จิ้มกัน
ดูว่าอะไร
ซิมเบิ้ง ให้แม่บุไรนี่ล่ะ
การ์ตูนอะไรพี่พิมพ์จะพิมพ์พี่พิมพ์การ์ตูนให้
เซลส่วนซิมนี่ เอาเบิ้งเพลงไหนไปทีนี้เพลงไหน
อืมนี่ก็อร่อยเหมือนกัน
นี่ก็อร่อยกันสิบให้เท่าไหร่สิบ
อืม สิบคะแนน
ให้สิบอีกโอ้บ่แม่นอันมาย่องลูกเจ้าของเด้
อืม มันเป็นคนละรสปลากับไก่อืม
อ๋ออบน้ำกันเด้หูปะ
อืมอืมอืม
อบนัวน้ำกันเลย
อืม
อบนัวด้วยกันนี่
อันนี้แล้วกัน
ปลาอบโอ่ง
มันแซ่บก็คนละอย่างอืม
แซ่บคนละอย่างเนาะแต่ว่าอยู่ใน
อืม อันหนึ่งไก่อันหนึ่งปลา
อยู่ในหม้อเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
อืม
แม่บุญหลายเพิ่นให้เต็ม
กดเต็มจอสิ
สิบเลยนะครับนี่ปลาอบโอ่งแล้วก็
กดเป็นไหมเต็มจอน่ะ ไม่ใช่กดตรงนี้
นี่ครับอบโอ่งนะฮะ
โหอยู่โหขยาย
อ่าสะโพกไก่อบโอ่ง
หน้าจออยู่ ไม่มัน
อ่ายกโป้ให้แน่จักบาทนี้
มันไปตัวอื่นแล้ว
เยี่ยม นี่